สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหญิงก็ได้มาออกบูธที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วก็เห็นตัวนะคะเอเวอเรสต์นะคะ อันนี้ข้างในนะคะเป็นสี Praline เดี๋ยวยังไงนะคะ แนะนำกันก่อนค่ะ อันนี้เป็นเอเวอเรสต์นะคะ เป็น Titanium Plus ค่ะ เป็นขับ 2 เกียร์ออโต้ 10 speed นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,704,000 บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงหญิงจะพามาชมรอบคันกันนะคะอ้อแล้วก็คันนี้นะคะเป็น Bi-Turbo ด้วยค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะคะ อันนี้นะคะก็กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัว ท็อปของเรานะคะขับ 2 แล้วก็จะมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะคะ ไฟก็จะเป็นไฟ C-cam เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไฟ LED ของเรานั่นเองนะคะ Multi Reflector LED ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกล้องนะคะ 360 องศาค่ะ จะอยู่ทางด้านใต้โลโก้นั่นเองค่ะ ก็มีเซ็นเซอร์ทางหน้าแล้วก็ทางหลังเลยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ เราก็ให้มาเป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดอยู่ที่ 255 ค่ะ 55 R20 เป็นขอบ 20 นั่นเองค่ะ คิ้วล้อนะคะให้จากเดิมนะคะ 3 นิ้วนะคะ มาแบบ standard เดิมๆเลยค่ะ เป็นตัว Bi-Turbo นะคะ แก้มข้างค่ะ ตรงนี้ใช้ระบายความร้อนจากทางหน้าห้องเครื่องนะคะ ออกยังทางแก้มข้างนั่นเองค่ะ กระจกนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ จะอยู่ที่ใต้กระจกเลยค่ะ มือจับนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ มีราวหลังคามาให้ด้วย ซึ่งตัวไทเทเนียมนะคะ เราก็จะมีอักษรไทเทเนียมมาให้แบบนี้เลยนะคะ มีบันไดมาให้ด้วยค่ะ อันนี้มาออกบูธนะคะ ใครที่จองนะคะ ภายใน 31 ตุลานะคะ ก็ยังมีลุ้นทองคำมูลค่า 100,000 บาทด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งทางด้านหลังนะคะ เราก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ค่ะ มีโลโก้ Ford นะคะ แล้วก็ไฟด้านหลังนะคะ เราปรับมาให้ใหม่แล้วนะคะ จะเป็น ทรงคล้ายๆกับ Ford Mustang นั่นเองนะคะ มีกล้องมองหลังค่ะ ก็มีอักษร Titanium Plus นะคะ ก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ อย่างที่แจ้งไป ซึ่งด้านหลังนะคะ เราก็จะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนิดนึงนะคะ จะกดเปิดก็ได้นะคะ หรือว่าเตะคลิกก็ได้ ซึ่งทางด้านหลังนะคะของ Titanium Plus ของเรานะคะ ก็จะปรับพับนะคะ เป็นไฟฟ้าค่ะ แค่กดนะคะ เบาะนะคะก็จะพับลงเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พับลงพับขึ้นนะคะ เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ปิดนะคะก็แค่กดปุ่มเฉยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านภายในกันบ้างนะคะ ซึ่งข้างในคันนี้นะคะ เป็นสีพาลีนนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ทางด้านประตูเลยนะคะ ซึ่งสีพาลีนนะคะ อันนี้ในกล้องสีจะออกขาวกว่าของจริงนิดนึงนะคะ ประตูล็อกนะคะเป็นเซ็นเซอร์เรียบร้อยค่ะ กระจกปรับพับนะคะ เป็นไฟฟ้าปรับการมองเห็นเป็นไฟฟ้าค่ะ และทั้ง 4 บานนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อย อันนี้เป็นที่เปิดประตูนะคะ มีการตกแต่งนะคะของทางแผงประตูค่ะ ซึ่งทางด้านภายในนะคะ เบาะสีพาลินก็สวยมากๆเลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ก็ปรับพับเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ ปรับได้ 8 ทิศทางนะคะ ทางด้านพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันมาให้ครบถ้วนเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เราจะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นการปรับไฟนะคะ หน้ารถค่ะ จะเปิดเป็นออโต้ก็ได้นะคะ จุดนี้ค่ะจะเป็นการปรับแสงหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แล้วก็ด้านขวาสุดค่ะเป็นการปรับนะคะ ความสูงต่ำของไฟหน้ารถนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ก็ครบถ้วนเลยนะคะ หน้าจอวิทยุนะคะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อ Ford Plus ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อ Ford Plus อะค่ะก็สามารถที่จะ สั่งล็อกรถนะคะ ระยะไกลได้ หรือว่าปลดล็อกรถระยะไกลได้นะคะ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นส่วนของภายในนะคะ ทางด้านสีพาลีนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะมีแท่นชาร์จนะคะ เป็น wireless ไร้สายมาให้ด้วยนะคะ เป็นแท่นชาร์จ wireless ไร้สายค่ะ มีพอร์ต USB นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้10 speed นะคะ การปรับเกียร์ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ปรับกดตรงนี้นะคะ เป็นลูกเล่นเกียร์นั่นเองค่ะ เบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมี การโหมดขับขี่นะคะ ปรับโหมดขับขี่ได้ค่ะ มีการลื่นไถลนะคะ แล้วก็มีการปิดเปิดนะคะ การแจ้งเตือนของเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านบนนะคะ ก็ จะมีนะคะเป็นจุดนะคะที่ไว้เปิด ตัว ซันรูฟนะคะ moonroof ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งการเปิดนะคะจะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัว moonroof ของเรานะคะ ก็จะเปิดกระจกนะคะ ได้เป็นช่วงหน้านะคะ จะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ แล้วก็ม่านปิดนะคะ ม่านปิดแสงของเราก็จะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันอีกนิดนึงนะคะ มาเริ่มจากที่แผงประตูทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็ปรับพับกระจกเป็นไฟฟ้า แล้วก็ที่เปิดประตูค่ะ ส่วนทางด้านห้องโดยสารนะคะ ก็กว้างขวางเลยนะคะ สีภายในสีพาเลนสวยมากๆเลยนะคะ ก็ทางด้านตรงกลางนะคะ เราก็จะมีจุดนะคะ เปิดแอร์นะคะ แล้วก็การชาร์จไฟนะคะ มีทั้งแบบ USB นะคะ แล้วก็ Sync 4นะคะ Type C นะคะ แล้วก็ จะเป็นปลั๊กค่ะ 3 ตาขนาดอยู่ที่ 230 โวลต์นั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านเบาะหลังนะคะ อันนี้นะคะเบาะพับไปด้านหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับ Everest นะคะ ตัว Titanium Plus นะคะ เป็นตัวขับ 2 เป็น Bi-Turbo ค่ะ เกียร์ออโต้ 10 speed แล้วก็ข้างในนะคะเป็นสีพาลีนด้วย ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรหาหญิงได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ หญิงทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วย เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยเดี๋ยวยังไงวันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันได้ใหม่ในรีวิวหน้าค่ะ